ค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีนะคะมาพบกันเช่นเดิมเลยค่ะพี่เก้าสิบแปดร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่จ้าสแกน คิว อาร์ Code นะคะพี่เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะเก้าสิบแปดร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะคะพี่ค่ะพี่ท่านใดนะคะชมผ่านทีวีนะคะพี่สามารถสแกนตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่สแกนตรงนี้นะคะแล้วก็ส่งสติกเกอร์ทักทายไว้นะคะพี่เพื่อที่ทราบว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะจ๊ะจ้ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะมาชมชิ้นแรกก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าจ้าพี่ชิ้นแรกนะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้จ้ะพี่ นี่นะคะนี่จ้ะเหรียญละหกร้อยบาทนะคะพี่โปรโมชั่นนะคะอันนี้มีรอยจานนะพี่นะพี่เห็นรอยจานไหมมีรอยจานอักขระชัดเจนเลยซูมพี่เห็นชัดๆนะจ๊ะพี่นี่ เห็นรอยจานไหมจ๊ะนี่จ้ะแบบนี้เลยนะคะเหรียญละหกร้อยบาทนะคะพี่ขาจ้ะซื้อจับคู่นะคะจะเหลือ หนึ่งพัน บาททันทีเลยนะคะพี่ขาเหรียญนี้สวยนะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ้ะ แซยิกนะพี่นะเห็นคำว่าเนี่ยจ้ะยิกเนี่ยจ้ะแซยิกนะจ้ะหกร้อยบาทต่อมานะคะพี่เป็นพ่อไปนะจ๊ะ เป็นพ่อไปนะจ๊ะ หล่อโบราณหลวงพ่อไปนะพี่นะนี่ ด้านข้างนะคะพี่อ่า ด้านหลังนะคะนี่จ้า ใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะพี่นี่อันนี้ก็มีรอยจานเช่นกันนะคะพี่ส่องให้พี่เห็นชัดๆนะคะเนี่ยเห็นรอยจานไหมจ้ะสวยงามนะคะพี่องค์นี้ก็สวยงามเช่นกันนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่จ้ะหกร้อยเช่นกันโปรโมชั่นนะคะพี่ซื้อจับคู่ได้เลยเนาะจ้าพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะต่อมาแล้วจ้าพี่ เป็นนี่จ้าเนื้อผงกะลานะคะพี่หลวงพ่อแก้วนะคะพี่ค่ะปิดตาหลวงพ่อแก้วเนาะเนื้อผงกะลา เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ จ้ะ หกร้อยเช่นกันจ้ะพี่ค่ะหกร้อยนะคะต่อมานะคะพี่เป็นหมากทุยนะคะพี่ค่ะหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนี่เป็นหมากทุยนะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะจ๊ะแป๊บนึงนะคะพี่ เป็นหมากทุยเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะนี่จ้ะหกร้อยเช่นกันนะคะพี่ข้างในจะมีเสียงกึกกึกกึกกับพี่เวลาเขย่าจะมีเสียงกึกกึกอย่างเงี้ยค่ะเขย่าเขย่าจะมีเสียงกึกกึกกึกอย่างเงี้ยจ้ะพี่แต่ก็อธิบายไม่ถูกเลยนะจ๊ะหกร้อยจ้ะ ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋านางพญานะคะพี่องค์ที่หนึ่งนะองค์ที่หนึ่งนี่สวยงามแบบนี้เลย เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะนี่องค์ที่หนึ่งนะนี่จ้ะ พี่มีสององค์พี่นะเรียกว่าองค์ที่หนึ่งเนาะนี่จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะอันนี้องค์ที่หนึ่งนะคะพี่หาองค์ที่หนึ่งนะจ้ะสวยๆเลยจ้ะพี่องค์ที่สองนะคะพี่หาองค์ที่สองนะพี่ชอบองค์ไหนพี่บอกเลยนะจ๊ะชอบองค์ที่หนึ่งหรือองค์ที่สองนะคะพี่หา นี่สวยงามนะคะใส่ตลับได้ใส่กรอบได้นะคะพี่นะก็บวกเพิ่มไปนะจ๊ะพี่ราคาพระอยู่ที่หกร้อยเช่นกันนะคะพี่ซื้อจับคู่อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทจ้า ต่อมานะคะพี่อันนี้เป็นหลวงปู่ศุกร์นะพี่นะ นี่เป็นหลวงปู่ศุกร์พี่เก่าๆแบบนี้เลยเก่าที่พี่เห็นแบบนี้เลยสำหรับหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่จ้ะเช่นกันจ้ะพี่มีรอยจานเช่นกันจ้ะนี่เก่าๆสวยๆนี้ ค่ะพี่ขา หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่จ้ะ ต่อมานะคะพี่ขาเป็น แหนบจ้ะพี่สามารถติดได้นะจ๊ะพี่ อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะพี่ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะ ไม่แน่ใจเลยนะคะพี่ นี่เป็นแหนบติดเสื้อนะคะพี่ขาติดได้จริงนะจ๊ะนี่จ้ะหกร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าหกร้อยต่อมานะคะเป็นปากน้ำนะคะพี่ ปากน้ำพระปากน้ำนะคะพี่ขา ค่ะด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนี่ชัดเจนมากนะคะพี่ตัวหนังสือชัดเจนเลยนะจ๊ะพี่สำหรับพระปากน้ำนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ หกร้อยเช่นกันนะคะพี่สำหรับพระปากน้ำนะหกร้อยเช่นกันนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นจอบนะคะพี่ขา จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่จ้ะ เนื้อออกจากเขียวๆเก่าๆเหมือนสนิมหยกแบบนี้เลยนะคะพี่ เก่ามากจ้ะมันได้มาแบบนี้เลยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะหกร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหกร้อยเช่นกันต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเพชรพ่อเพชรถ้าผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่ ถ้าถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่เก่าๆมากเลยนะคะนี่ค่ะ จ้ะพี่หกร้อยเช่นกันนะคะพี่หกร้อยเช่นกัน ต่อมานะคะพี่เป็นปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่ ปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่นี่ค่ะปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่วัดอนงนะพี่นะนี่ เป็นเมฆสิทธิ์เมฆพัดนะคะพี่หกร้อยเช่นกันจ้ะพี่หกร้อยเช่นกันนะจ๊ะจ้ะต่อมานะคะพี่รายการต่อไปนะเป็นหลวงพ่อจงนะพี่นะ พระเยอะอยู่นะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อจงนะคะพี่รุ่นกันภัยนะคะพี่ขานี่หลวงพ่อจงนะตด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะพี่เป็นพิมพ์ครึ่งซีกนะคะพี่ขานี่ไม่เต็มองค์นะครึ่งหนึ่งนะจ๊ะสวยงามเช่นกันนะคะพี่หลวงพ่อจงนะคมคมชัดเลยนะคะพี่จ้ะหกร้อยเช่นกันจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นแร่บางไผ่นะคะพี่ขา เป็นปิดตาแร่บางไผ่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบพระปิดตานะคะแร่บางไผ่นะพี่นะองค์นี้สวยนะพี่นะนี่ เป็นของเก่าแบบนี้เลยใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่หกร้อยเช่นกันนะคะสำหรับภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์จากนัดได้เลยนะคะองค์นี้หกร้อยเช่นกันนะคะพี่ขาต่อมานะคะรายการต่อมานะคะ ชมหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ปัตตานีนะคะนี่จ้ามาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ จะให้พี่ชมที่องค์พระนะ จ้ะนี่สวยงามแบบนี้ค่ะเป็นนวะนะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลย นะคะพี่นี่ พิมพ์หัวเรือนะคะพี่ตรงนี้จะมีหัวเรือกระดกแบบนี้นะคะ นี่จ้ะ ใต้ฐานกล้องสดนะคะพี่ตรงปกแน่นอนพยายามซูมให้พี่เห็นถึงความชัดเจนขององค์พระนะจ๊ะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะหกร้อยบาทเท่านั้นจ้าค่ะพี่ขานี่เก่าๆแบบนี้นะคะนี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยปัตตานีนะจ๊ะมาพร้อมกล่องเดียวเลยหกร้อยเท่านั้นจ้าจ้ะพี่ต่อมานะจ้าจะไปที่โปรโมชั่นองค์ละเจ็ดร้อยไล่ๆไปนะคะพี่ขา มีมีดหมอด้วยนะ อี พี นี้มีมีดหมอพี่ชมท้ายๆเลยท้ายๆคลิปนะพี่ชมให้จบนะจ๊ะพี่นี่จ้าหลวง หลวง หลวงปู่เอี่ยมพี่อันนี้เลี่ยมเผาหวายนะคะพี่เลี่ยมเผาหวายแบบนี้นะคะจับขอบเป็นเผาหวายแบบนี้นะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่เหรียญทองแดงนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่เหรียญนี้สวยนะพี่นะนี่คมสวยงามนะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะต่อมานะคะพี่ เป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่พิมพ์นั่งนกนะจ๊ะพี่ นะคะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะพี่พิมพ์นั่งนกนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่หานี่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพิมพ์นั่งนกนะพี่นะนี่สวยงามจ้า องค์นี้นะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะเจ็ดร้อยบาทต่อมานะคะพี่เขี้ยวเสือนะคะพี่แกะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้เป็นเลี่ยมเปิดนะคะพี่เลี่ยมเปิดนะเปิดหน้าเปิดหลังเลยเป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่เป็นเขี้ยวเสือนะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ นี่ไม่ใช่เลซิ่งนะพี่เป็นเขี้ยวเสือนะจ๊ะจ้ะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้า ต่อมานะคะเป็นปากน้ำนะคะพี่หาปากน้ำนะ นี่สมเด็จปากน้ำนะคะพี่องค์นี้สวยสวยงามเช่นกันนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขา เรียบเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่นี่จ้ะลักษณะเหมือนไม่ว่าไม่ทราบว่าจะเลี่ยมเงินหรือเลี่ยมทองมานะคะแต่เขาแกะออกมาเป็นแบบนี้จ้ะพี่เนาะจ้ะเจ็ดร้อยจ้ะ ต่อมานะคะพี่ขา อ่าเป็น หลวงพ่อคนพี่ บางแสะนะคะพี่พระหลวงพ่อคนนะคะพี่ไปดังถึงประเทศมาเลเซียเลยนะคะพี่ขาเลยจ้ะ นะคะพี่ลูกค้าทางมาเลเซียนะก็จะชอบหลวงพ่อพ่อคนมากค่ะวัดบางแสะนะคะพี่ขา นี่ค่ะ เป็นพิมพ์เตารีดนะคะพี่เป็นหลวงพ่อคนนะคะพี่ขามีคำเขียนบอกว่าวัดบางแสะนะพี่นะเป็นลมดำแบบนี้นะคะ ค่ะพิมพ์เตารีดนะพี่นะคมชัดเจนเลยเจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยนะจ๊ะต่อมานะคะพี่รายการต่อไปนะเป็นนี่จ้ะพี่ หนุมานหลวงปู่สุนนะคะพี่ องค์นี้องค์ใหญ่นะพี่นะนี่องค์นี้องค์ใหญ่นะเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยเช่นกันมีรอยจานนะคะพี่เป็นเนื้อไม้มงคลนะคะพี่แกะเป็นหนุมานจับเขานะคะพี่ค่ะเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยนะ อี พี นี้เอามาลดนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยไม่ลดแล้วนะคะพี่รายการนี้ขออนุญาตไม่ลดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ลดแล้วนะต่อมานะคะพี่เป็น หลวงพ่อเงินค่ะพี่นี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ค่ะ จ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้า ปัดทองมาแบบนี้นะคะพี่ขานี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับหลวงพ่อเงินนะคะพี่ค่ะองค์นี้นะคะเจ็ดร้อยเช่นกันนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะ รายการต่อไปนะคะพี่จะไปที่ องค์ละ เก้าร้อยแล้วนะคะพี่ค่ะเจ็ดร้อยอ่ายังเหลืออีกหนึ่งองค์จ้ะพี่ขออภัยจ้ายังเหลืออีกหนึ่งองค์ นะจ๊ะพี่ หลวงพ่อเงินนะคะพี่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อแช่มนะคะพี่หนึ่งเหรียญจะมีสองหลวงพ่อเลยนะคะพี่ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ปีหนึ่งหกนะคะด้านหลังเป็นหลวงพ่อแช่มนะคะพี่หานี่ นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะสวยงามจ้ะพี่คมกริบเลยเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่จะไปที่องค์ละเก้าร้อยนะจ๊ะเก้าร้อยมีกี่รายการแป๊บหนึ่งนะคะพี่ขา เก้าร้อยมีรายการอ่ามีหลายรายการอยู่พี่อาชมตะกรุดก่อนเลยนี่เป็นตะกรุดบุทองนะคะพี่หานี่บุทองนะจะให้พี่เห็นเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นตะกรุดเป็นตะกรุด ตรงนี้นะคะพี่บุทองนะพี่นะตรงนี้ก็บุทองเช่นกันตะกรุดนะคะพี่อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะตะกรุดเจ็ดนิ้วเป็นตะกรุดที่หายากมากค่ะพี่ค่ะซูมพี่เห็นชัดๆนะความยาวเจ็ดนิ้ววัดให้พี่ดูได้เลยนะคะนี่จ้าเจ็ดนิ้วนะจ๊ะนี่บุทองนะคะพี่ชิ้นนี้นะคะพี่หา หนึ่งพันแปดร้อย นะคะอันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะพี่ตะกรุดนะ หนึ่งพันแปดร้อย นะจ้าต่อมานะจ๊ะมีดหมอจ้ะพี่มีดหมอ มีดหมอนะจ๊ะพี่ มีดหมอเป็นองค์ท้าวเวสนะคะพี่ค่ะองค์ท้าวเวสนะคะ นี่เป็นกระดูกกรามช้างนะคะพี่แกะเป็นองค์ท้าวเวสนะคะนี่จ้ะ ออกเลยนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นด้ามจับเป็นองค์ท้าวเวสนะจ๊ะพี่องค์ท้าวเวสนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์ท้าวเวสเนาะ <laughs> จะดูเป็นฤาษีนี่ให้พี่ดูช็อตเด็ดสวยงามมากตรงนี้เลยพี่นี่เห็นปะพี่เห็นปะน่าจะซูมพี่เห็นชัดเลย เนี่ยสวยงามจริงพี่องค์นี้สวยมากเลยนี่หน้า ลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะสันหนาๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เล่มนี้นะพี่นะสวยมากเลยเจ้าของเดิมปล่อยมาให้นะคะพี่นัดลงเป็นคลิปเรียลไทม์ไปแล้วยังไม่ได้ไลฟ์พอดีนัดป่วยอะพี่ก็เพิ่งมาไลฟ์วันนี้พี่ท่านใดชอบนะ เขาเรียกอะไรพี่สวยครบจบเลยนะจ๊ะพี่ด้ามด้ามนี้นะพี่นะสวยครบจบเลยพี่นี่สวยมากได้หมดเลยนะพี่นะรอยจานอะไรสวยงามมากเลยค่ะพี่ ความเก่าอะไรแบบนี้ได้หมดเลยพี่นี่แหละจ้ะพี่ที่มาของคำว่าสวยครบจบเลยนะจ๊ะพี่นี่ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย รายการนี้สวยมากนะคะพี่มีความยาวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะจ๊ะความยาวทั้งหมดนะจ๊ะพี่อยู่ที่เก้านิ้วตัวใบมีดอยู่ที่ห้านิ้วแน่นอนเลยนะคะพี่นี่จ้ะ แป๊บนึงนะคะนี่ค่ะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะพี่หาราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะจ๊ะ จ้ะพี่ราคาที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะจ๊ะพี่สวยครบจบเลยนะจ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะต่อมานะจ๊ะ เราจะไปที่ชิ้นละเก้าร้อยเราข้ามไปต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ นี่จ้า หลวงปู่ทวดพี่เก้าเจ็ดนี่พี่สวยงามพี่สวยมากเลยใส่ตลับชุบนาคมาแบบนี้เลยนะคะพี่ขา เป็นหลวงปู่ทวดที่สวยงามมากนะจ๊ะเนื้อว่าน จ้ะพี่ ไข ชัดเจนเลยพี่องค์นี้สวยเก้าร้อยนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ ชมไล่ๆไปเรื่อยสมเด็จพี่ วัดระฆัง องค์นี้สวยงามเช่นกันนะจ๊ะพี่สวยงามด้านหลังแบบนี้เลยด้านหลังปัดปาดยับย่นแบบนี้นะจ๊ะพี่วัดระฆังองค์นี้สวยงามนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะค่ะ แต่พี่จ๋าองค์นี้นะมาพร้อมตลับจ้ะพี่ไม่ต้องไปเสียเวลาหาตลับเลยนี้มีตลับมาให้เรียบร้อยใส่แล้วสวยมากเลยพอดีเป๊ะเลยนะคะพี่จากอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาเป็นตลับชุบหน้านะแต่สวยมากพี่ด้านหลังมีคำว่าบุญนาคสวยงามที่สุดเลยจ้ะพี่องค์นี้เก้าร้อยเท่านั้นนะคะพี่ขาเก้าร้อยบาทนะคะจ้ะต่อมานะจ๊ะพี่รายการต่อไปนะสมเด็จวัดระฆังเช่นกันนะคะพี่ตอนนี้เป็นตลับเก่าแบบนี้นะคะพี่ขา ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะเป็นมังกรนะคะพี่เป็นตลับเก่าแบบนี้เลยเราจะให้พี่ดูองค์พระข้างในแป๊บนึงนะจ๊ะกันจ้ะพี่นี่ นะคะ ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะคะด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะพี่พี่ท่านใดที่ชื่นชอบสมเด็จนะองค์นี้สวยพี่นี่ สวยงามเลยนะคะเนื้อหาแบบนี้นะพี่ท่านใดชอบนะคะมาพร้อมตลับเลยตลับแล้วจะยิ่งสวยพี่ดู สวยจริงๆนะจ๊ะนี่ใส่ตลับแล้วจะสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่แล้วก็แป๊บหนึ่งนะจ๊ะจ้ะพี่นี่พอใส่ตลับแล้วจะสวยงามแบบนี้เลยมีเข็มไปนะจ๊ะพี่เข็มนะคะจะรัดแน่นเลยนะคะพี่ขาทำให้พระสมเด็จไม่หล่นแน่นอนนะคะพี่นี่สวยงามแบบนี้นะคะเก้าร้อยเท่านั้นจ้าต่อมานะคะพี่จะไปที่พระเลี่ยมเงินแล้วเนาะแล้วพระที่จะมีราคาสูงกว่านี้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่ไปที่เลี่ยมเงินก่อนนะจ๊ะพี่เลี่ยมเงินเป็นแร่บางไผ่นะคะพี่ขามีเสี้ยนเต็มองค์พระเลยเลี่ยมเงินองค์นี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะคะพี่ขารวมเลี่ยมเงินเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ สองพันสองร้อย ราคาลดได้นิดเดียวนะคะพี่ สองพันสองร้อย นะสวยงามจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า อ่าจับกระเช้าเงินนะคะพี่จับกระเช้าเงินเป็นกะลาตาเดียวแกะเป็นราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยนะคะพี่นี่อักขระชัดเจน นี่นะคะพี่จับกระเช้าเป็นเงินนะจ๊ะพี่กระเช้าที่จับนี้เป็นเงินนะคะพี่ค่ะจ้ะชิ้นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย นะสวยงามจ้ะพี่สวยงามมากเลยนะคะพี่กล้องสดนะคะตรงปกแน่นอนสวยงามแบบนี้เลย หนึ่งพันแปดร้อย นะต่อมาเป็นพระกิ่งต้องขออภัยนะพี่พอดีนัดป่วยเป็นหวัดนะพี่ พระกิ่งนะคะพี่พระกิ่งวัดบวรนะคะพี่เปียกทองนะจ้ะ นะคะพี่ค่ะ ใต้ฐานเป็นก้นถ้วยเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ สวยงามเช่นกันจ้ะพี่หาองค์นี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะต่อมาเป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะคะคุณพี่พระกิ่งไพลีพินาศนะคะ มีเสียงกิ่งดังกังวานนะคะพี่มีเสียงกิ่งนะคะไพลีพินาศองค์นี้สวยคมกริบเลยพี่นี่ดูอักขระชัดเจนตรงนี้นะคะพี่เห็นชัดเจนมาก เป็นของเก่านัดเหมาได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่มีเสียงกิ่งนะคะพี่อันนี้ไม่ได้หล่อตันนะหล่อมีเสียงกิ่งนะพี่องค์นี้สวยนะ หนึ่งพันห้าร้อย จ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย ต่อมานะคะอันนี้เป็นหล่อตันนะคะพี่วัดบวรเช่นกันนะคะพี่ เป็น คล้ายๆพระสมัยรัชกาลนะพี่เนาะ นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เนื้อตรงนี้นะคะพี่ที่องค์พระนะคะพี่จะออกสีนาคๆอะพี่ออกสีนาคๆใต้ฐานจะออกสีเงินเก่าๆอะพี่นี่เป็นแบบนี้นะคะ จ้ะพี่จ๋า จ้ะสำหรับชิ้นนี้นะคะพี่เช่นกันค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ต่อมานะคะพี่ขา เป็นสิงห์นะคะพี่งาแกะสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่อยู่ในกรอบนะคะพี่อยู่ในกรอบแบบนี้ชิ้นใหญ่อยู่นะคะพี่ชิ้นไม่เล็กนะชิ้นใหญ่เลยขนาดตามจริงแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะอ่าชิ้นนี้นะคะพี่อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกัน ต่อมานะคะ นี่ค่ะพี่สมเด็จนั่งสิงห์นะคะพี่หลวงพ่อหอมวัดฟากหมากเป็นเนื้องาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะด้านหลังมีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะสำหรับสมเด็จนั่งสิงห์นะคะพี่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะพี่สมเด็จนั่งสิงห์นะเป็นงาหนาๆเลยนะคะพี่ไม่ใช่บางนะพี่นะหนา หนาแบบที่พี่เห็นแบบนี้เลยนะคะจ้ะ ถ้าพี่ท่านใดอยากใส่กรอบนะคะน่าจะใส่ไปให้นะจ้ะ หนึ่งพันเก้าร้อย นะจ๊ะพี่สำหรับสมเด็จนั่งสิงห์นะต่อมานะคะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ แกะจากงานะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นองค์เหมือนนะคะพี่องค์เหมือนหรือองค์ลอยของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานี่จ้ะเป็นงานะคะพี่ชิ้นนี้เป็นงาช้างนะคะพี่ประกันนะเป็นงาช้างนะคะพี่ชิ้นนี้อยู่ที่ สามพัน บาทนะจ๊ะพี่ สามพัน บาทนะจ๊ะ สามพัน บาทจ้าต่อมานะคะเป็นมีดหมอ รายการสุดท้ายนะคะพี่เป็นมีดหมอนะคะพี่ค่ะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ จ้ะสวยงามนะคะพี่อันนี้นัดได้มาใหม่นะตรงนี้นะคะพี่จะมีรอยแตกลายงาชัดเจนมากเลยนะคะพี่เป็นของเก่าเนาะพี่เนาะมีริ้วรอยตามกาลเวลาเลยจ้ะพี่รัดแหนบเงินนะจ๊ะรัดแหนบเงินนะจ๊ะเน้นย้ำนะคะเป็นงารัดแหนบเงินนะจ๊ะพี่ด้ามนี้นะคะพี่อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ขออนุญาตไม่ลดแล้วนะจ๊ะ สามพันห้าร้อย ขออนุญาตไม่ลดแล้วนะจ๊ะพี่สำหรับ อี พี นี้นะคะฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกดติดตามให้นัทหน่อยนะคะพี่คนติดตามยังน้อยมากนะจ๊ะพี่สำหรับ อี พี นี้นัทต้องขอกราบขอบคุณพี่นะคะติดตามรับชมรับฟังจนจบนะคะพี่สวัสดีค่ะ